สกวาทีถามว่า ความผ่องแผ้ว ความออกจากนิโรธ ปรากฏได้หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ความผ่องแผ้ว ความออกจากอสังขตะ ปรากฏได้หรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า ผู้เข้านิโรธ มีวจีสังขารดับไปก่อน แต่นั้นกายสังขารดับ แต่นั้นจิตตสังขารดับหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ผู้เข้าอสังขตะ ก็มีวจีสังขารดับไปก่อน แต่นั้นกายสังขารดับ แต่นั้นจิตตสังขารดับหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า ผู้ออกจากนิโรธ มีจิตตสังขารเกิดขึ้นก่อน แต่นั้นกายสังขารเกิดขึ้น แต่นั้นวจีสังขารเกิดขึ้นหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ผู้ออกจากอสังขตะ ก็มีจิตตสังขารเกิดขึ้นก่อน แต่นั้นกายสังขารเกิดขึ้น แต่นั้นวจีสังขารเกิดขึ้นหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1101 สกวาทีถามว่า ผัสสะสามคือ สุญญตผัสสะ อนิมิตตผัสสะ อัปปนิหิตผัสสะ ย่อมถูกต้องผู้ออกจากนิโรธแล้วหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ผัสสะสามคือ สุญญตผัสสะ อนิมิตตผัสสะ อัปปนิหิตตผัสสะ ย่อมถูกต้องผู้ที่ออกจากอสังขตะแล้วหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1102 สกวาทีถามว่า จิตของผู้ที่ออกจากนิโรธแล้ว เป็นธรรมชาติโน้มไปสู่วิเวก เอียงไปสู่วิเวก น้อมไปสู่วิเวกหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า จิตของผู้ที่ออกจากอสังขตะแล้ว ก็เป็นธรรมชาติโน้มไปสู่วิเวก เอียงไปสู่วิเวก น้อมไปสู่วิเวกหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1103 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า นิโรธสมาบัติเป็นอสังขตะหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า นิโรธสมาบัติเป็นสังขตะหรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า ถ้าอย่างนั้น นิโรธสมาบัติก็เป็นอสังขตะน่ะสิ นิโรธสมาปัตติกถา จบ